สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งเกาะติดกิจกรรมรอบสัปดาห์กับ Songkhla 1 Station เรามาสรุปกิจกรรมรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ให้ความรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ แก่นักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ เวลา 9:30 น.มอบหมายให้นางจินนาภักดิ์ มักคุ้น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหัวหน้าหน่วยงานเอกชน ครั้งที่ 2 2565 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 5 ศาลากลาง จังหวัดสงขลา วันที่ 1 มีนาคม 2565 เวลา 8:30 น.นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 กล่าวเปิดโครงการเอามื้อสามัคคี ตามโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยมีนายเจือราชสีห์ อดีตผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ค่ายลูกเสือแหลมจาก อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันที่ 2 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ร่วมประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ครั้งที่ 2 2565 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ เพื่อรับฟังนโยบายและการติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ จำนวน 3 เรื่อง คือเรื่องความปลอดภัย MOE Safety Center โรงเรียนคุณภาพ โครงการพาน้องกลับมาเรียน และสร้างความเข้าใจในประเด็นต่างๆ ในการดำเนินงาน เวลา 13:30 น.มอบหมายให้นางลัคนา เสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการครูและลูกจ้างประจำ และเลื่อนขั้นค่าตอบแทนพนักงานราชการสังกัดสพบ.สงขลาเขต 1 ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ วันที่ 3 มีนาคม 2565 เวลา 8:30 น.นางจินนาภักดิ์ มักคุ้น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ร่วมรับฟังการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อซักซ้อมแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับเขตพื้นที่ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ศาลากลางจังหวัดสงขลา เวลา 9 นาฬิกา นายประสิทธิ์ หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 มอบหมายให้นางขวัญตา ประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพด้านกฎหมาย วินัย และประมวลจริยธรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 1 2565 ณ ห้องประชุมเก้าเส้ง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้นางลัคนา เสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เป็นประธานกรรมการการประเมินด้านที่ 1 และด้านที่ 2 ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานนิเทศการศึกษา ที่เสนอขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ รายนางบุญรัตน์ ไกรแก้ว ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการ โดยมีนางกฤติกา อรุณรัตน์ อดีตศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ และนางเหมือนฝัน เกื้อหนุน ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมิน ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ เวลา 10:30 น.มอบหมายให้นางลัคนา เสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เป็นประธานกรรมการการประเมินด้านที่ 1 และด้านที่ 2 ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานนิเทศการศึกษา ที่เสนอขอเลื่อนวิทยฐานะ เป็นศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ รายนางพัฒนรี อุนตรีจันทร์ ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการ โดยมีนางกิตติกา อรุณรัตน์ อดีตศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ และนางสาวกันกนิษฐ์ แก้วประภาค ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมิน ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ วันที่ 4 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้นางขวัญตา ประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เป็นประธานการประชุมปฏิบัติการคณะกรรมการ วิชาการจัดเครื่องมือวัดและประเมินผลการจัดการศึกษา บ้านเรียนชยาเมธิสุรัตน์ และบ้านเรียนธรรมรัตน์ ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ เกาะติดกิจกรรมรอบสัปดาห์กับ Songkhla 1 Station ก็ขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ